สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ URU Service Mind EP 2 วันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าสาขาการจัดการธุรกิจบริการ จะมีการเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว ตามไปดูกันเลย วิชาการเสริมสร้างและดูแลสุขภาวะ
วิชาการสร้างเสริมและดูแลสุขภาวะ คลิปวิดีโอข้างต้น คือ โปรแกรมดูแลสุขภาพ 1 วัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา วิชาการสร้างเสริมและดูแลสุขภาวะ ได้ความรู้ ความเข้าใจ ในการสร้างเสริมดูแลสุขภาวะ การพัฒนาทักษะด้านการสมอง เพื่อบริหารจัดการชีวิต การสร้างเสริมและกระบวนการการวางแผนภูมิคุ้มกัน และป้องกันปัญหาพฤติกรรมต่างๆ ของเด็กในระยะเวลายาว ความสำคัญของกีฬาและนันทนาการ นโยบายสาธารณะเพื่อการส่งเสริมสุขภาพ การออกแบบและจัดกิจกรรมการสร้างเสริมดูแลสุขภาวะทางกาย จิต สังคม และปัญญา การออกแบบกีฬานันทนาการในการจัดการเรียนรู้ ความพร้อมในการสร้างเสริมดูแลสุขภาวะในด้านที่สำคัญ วิชาผู้ประกอบการยุคใหม่ วิชาผู้ประกอบการยุคใหม่ คลิปวิดีโอข้างต้น คือ Regional Research Expo 2020 ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งในรายวิชา วิชาผู้ประกอบการยุคใหม่ สร้างแรงบันดาลใจและจุดประกายความคิดในการประกอบธุรกิจ การพัฒนาแนวคิดในการทำธุรกิจ นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการประกอบธุรกิจ การแสวงหาโอกาสทางการตลาดและช่องทางการทำธุรกิจ การจัดทำวางแผนธุรกิจ การจัดการกระบวนการการผลิต การวิเคราะห์ทางการเงิน การทำงบประมาณการลงทุน การบริหารการตลาด การวิเคราะห์ความเสี่ยง และจริยธรรมในการประกอบธุรกิจ
วิชาการโรงแรม ลูกค้าทักมาขออนุญาตตอบลูกค้าก่อนนะครับ
วิชาการจัดการโรงแรม คลิปวิดีโอข้างต้น คือ การรีวิวโรงแรม หรือโฮมสเตย์ ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งในรายวิชา วิชาการจัดการโรงแรม ได้เรียนรู้ความเป็นมาของกิจการโรงแรม ระบบการบริหารโรงแรมขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ความเป็นไปได้ในการก่อตั้งโรงแรม การบริหารโรงแรมในรูปแบบต่างๆ การศึกษาด้านการตลาด การบริหารผลตอบแทน โครงสร้างการปฏิบัติงาน การจัดสายงาน การกำหนดหน้าที่ของฝ่ายงานต่างๆ การพัฒนาบุคลากร พระราชบัญญัติโรงแรม ความรับผิดชอบต่อสังคม ปัญหาและแนวทางการแก้ไขการดำเนินธุรกิจโรงแรม และแนวโน้มธุรกิจโรงแรมในอนาคต
วิชาการพัฒนาบุคลิกภาพในอุตสาหกรรมบริการ
วิชาการพัฒนาบุคลิกภาพในอุตสาหกรรมบริการ คลิปวิดีโอข้างต้น คือ การปฏิบัติ การพูด การยืน และการสบสายตาผู้ฟัง ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งในรายวิชา วิชาการพัฒนาบุคลิกภาพในอุตสาหกรรมบริการ ได้เรียนรู้ความหมายและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพ คุณลักษณะ องค์ประกอบที่ทำให้มนุษย์มีบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน การสร้างเสริมและพัฒนาบุคลิกภาพ การปรับพฤติกรรม การสร้างเสริมมนุษยสัมพันธ์ในการบริการ หลักการต้อนรับ การสื่อสาร มารยาทในการบริการ การนำเสนอ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อการสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการ
วิชาความเป็นพลเมืองไทย
วิชาความเป็นพลเมืองไทย คลิปวิดีโอข้างต้น คือ โครงการจิตอาสาเพื่อการส่วนรวม และการบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งในรายวิชา วิชาความเป็นพลเมืองไทย ได้ความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่าและสืบทอดศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ตามวิถีชีวิตประชาธิปไตย มีจิตสาธารณะเพื่อความสงบสุขของสังคม ได้ศึกษาและฝึกทักษะ คือ ประชาธิปไตยสู่ความเป็นพลเมืองดี การเสริมสร้างความปรองดองในสังคมไทย การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม จิตอาสา และความภูมิใจในความเป็นไทย
วิชาทรัพยากรทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 你好 Yeah, come on. Yeah.
วิชาทรัพยากรทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว คลิปวิดีโอข้างต้น คือ คลิปแนะนำ 5 สถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งในรายวิชา วิชาการจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยว ได้เรียนรู้หลักการในการจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยเน้นกระบวนการการบริหารการจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาล การสื่อสารการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม การวางแผนและการออกแบบทำกิจกรรมวัฒนธรรมในธุรกิจท่องเที่ยว และการประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริง จุดประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้เรียนได้ความรู้และความเข้าใจความหมายของการจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยว 2. เพื่อให้ผู้เรียนรู้ได้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรภายใต้หลักธรรมาภิบาล 3. เพื่อให้ผู้เรียนรู้ได้ความรู้ความเข้าใจการปฏิบัติการในการสื่อสารการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม 4. เพื่อให้ผู้เรียนรู้มีการวางแผนและการออกแบบทำกิจกรรมทางวัฒนธรรมในธุรกิจท่องเที่ยว 5. เพื่อให้ผู้เรียนรู้สามารถนำทรัพยากรทางวัฒนธรรมมาประยุกต์ใช้เพื่อการท่องเที่ยวในสถานการณ์จริง
วิชาการจัดการประชุมสัมมนาและการจัดนิทรรศการ หรือเรียกสั้นๆว่าวิชาไม้
วิชาการจัดการประชุมสัมมนาและการจัดนิทรรศการ หรือเรียกสั้นๆว่าวิชาไมซ์ คลิปวิดีโอข้างต้น คือ การรีวิวงานพญาพิชัยดาบหักและงานกาชาดประจำปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งในรายวิชา วิชาไมซ์ย่อมาจากคำว่า Meeting Incentive Convention และ Exhibition วิชาไมซ์จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การจัดประชุม การท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล การประชุมวิชาชีพ การบริหารสถานที่ การจัดนิทรรศการ และการจัดงานอย่างยั่งยืน
และยังมีอีกหลากหลายวิชานะครับที่เรายังไม่ได้กล่าวถึง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของสาขาการจัดการธุรกิจบริการกับการเรียน และก่อนจะจากกันไปนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ขอให้ทุกคนเว้นระยะห่างทางสังคม ใส่แมสก่อนออกจากบ้าน หมั่นล้างมือ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
你好，你好，你好，Hello，你好，Hello，你好，Yeah, come on, yeah.